ออกซิ i n ครั้งแรกของนวัตกรรมจากประเทศฝรั่งเศสที่อยู่ในเลอ o x ออกซิ e ว i n g ชนิงเซรัมที่จะมาช่วยเติมออกซิเจนให้ผิวของเราได้หายใจได้และวันนี้ลูกค้าก็จะได้สัมผัสจากที่นี่เป็นที่แรกค่ะทำไมผิวของเราถึงต้องการออกซิเจนวอลขอยกตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นภาพแบบนี้นะคะยกตัวอย่างว่าสมมุติเวลาที่เรารู้สึก ขาดอากาศหายใจรู้สึกขาดออกซิเจนแน่นอนว่าเราก็ต้องรู้สึกอึดอัดรู้สึกหายใจไม่ออกรู้สึกแย่รู้สึกแบบภายในเราไม่ดีเลยแน่นอนว่าเราจะรู้สึกแบบนี้นะคะเหมือนกันคะ่ะไม่ต่างกันเลยนะคะจากผิวของเราที่ต้องการการหายใจอยู่ตลอดเวลาต้องการออกซิเจนอยู่ตลอดเวลานั่นเองแต่แน่นอนว่าการผลิตออกซิเจนในผิวของเรากระบวนการต่างๆที่ ผลิตออกซิเจนภายใต้ผิวของเราเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อเวลาของเราผ่านไปล่วงเลยไปอายุของเรามากขึ้นการผลิตเหล่านี้ก็จะถูกลดลงลดลงไปเรื่อย ซึ่งนั่นแหละค่ะเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดปัญหาต่างๆตามมาที่เป็นปัญหาตามวัยที่เราเองก็ไม่อยากที่จะเจอมัน,นะคะไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด,ด่างดํารวมไปถึงริ้วรอยต่างๆนี่แหละค่ะคือการที่เราไปดูแลตั้งแต่ต้นเหตุว่าทําไมผิวของเราถึงต้องการออกซิเจนที่หล่อเลี้ยงในร่างกายของเราอยู่ตลอดเวลา จากการยกตัวยอย่างนี้ทุกคนพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าทําไมผิวของเราถึงต้องการออกซิเจนอย่างมากและจําเป็นมากๆนะคะเพราะฉะนั้นนี่เลยเป็นความโดดเด่นของแบรนด์โรสโกเป็นความโดดเด่นของเลอร์ออกซี่วอชิงตันเซรั่มตัวนี้ที่จะมาช่วยบําบัดผิวของเราให้มีออกซิเจนที่หล่อเลี้ยงในผิวของเรามากขึ้นมากขึ้นและดูแลผิวของเราอยู่ตลอดเวลาไม่ให้เสื่อมสภาพไปตามวัยนะคะและนอกจากนี้นะคะสารสก,กัดออกซิสกินยังช่วยดูแลเรานะคะจากแสงสีฟ้า ที่เราจะต้องเจออยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะเล่นมือถืออยู่หรือว่าอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะเราก็ต้องเจอกับแสงในตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่รู้ไหมคะว่าแสงเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทำํำลายผิวของเราอยู่ตลอดเวลาและนอกจากนี้นะคะสารสกัดตัวนี้ยังช่วยดูแลผิวของเราจากแสง UV ต่างๆนะคะเวลาที่เราออกไปเจอมลภาวะข้างนอกเพราะฉะนั้นนี่คือการปกป้องการดูแลจากต้นเหตุจริงๆที่เลอออกซีตั้งใจที่จะพัฒนาสูตร เพื่อมาดูแลลูกค้าและแก้ไขปัญหาต่างๆจากต้นเหตุจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นความคุ้มค่าที่ลูกค้าทุกคนจะได้รับในวันนี้นะคะคือความลงตัวที่แตกต่างเป็นความลงตัวที่ลูกค้าจะหาไม่ได้จากที่ไหนและยากที่จะลอกเลียนแบบและมีเพียงสูตรเดียวและความแตกต่างนี้ก็จะทําให้ลูกค้าทุกคนได้สัมผัสรู้สึกหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แน่นอนนะคะเพราะว่าเนื้อเซรั่มก็บางเบาแต่ว่าเข้มข้นนะคะที่จะทําให้ลูกค้าทุกคนได้สัมผัสครั้งแรกก็รู้สึกประทับ จตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เพราะว่าจะรู้สึกสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะเลอกเอาซีวัตชิ่งเซรัม่มเมื่อการเวลาค่าเราไม่ได้ค่ะ